สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือว่า VNL สองพันยี่สิบห้า ก็จะเริ่มขึ้นแล้วแฟนๆชาวไทยหลายๆคนครับต่าง รอคอยการชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่จะทำการแข่งขันในรายการนี้นั่นเองแอดมินนะครับนำอัปเดตตารางการแข่งขันทั้งหมดสี่คู่ของวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาฝากดังนี้ครับ คู่แรกเปิดสนาม VNL สองพันยี่สิบห้า แข่งขันกันเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติฝรั่งเศสเจอกับทีมชาติตุรกีอ่ะใครชอบฝรั่งเศสใครชอบตุรกีก็ติดตามชมเชียร์กันได้ครับถ้าเป็นช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับก็จะต้องชมที่ วี บี ที วี แล้วนะครับก็จะต้องมีการเสียค่าสมัครสมาชิกนะแล้วก็คู่ต่อมาครับ คู่ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับโปแลนด์คู่นี้แข่งขันกันเวลา สิบสี่นาฬิกาครับมาติดตามชมเชียร์ได้เวลาที่แอดมินอัปเดตเป็นเวลาตามประเทศไทยของเราเลยนะครับ ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนะไม่มีสื่อไทยนะครับที่จะถ่ายทอดสดนะคุณผู้ชมก็จะต้องไปชมที่ วี บี ที วี นะครับของ volleyball world นะแล้วก็ถ้าแอดมินพอหาช่องทางการไลฟ์สดหรือว่าดูถ่ายทอดสดได้แอดมินจะแปะลิงก์ให้นะครับแอดมินไม่รู้ว่าแอดมินสามารถไปช่องทางการของเวียดนามกับอินโดนีเซียแล้วจะดูสดดูฟรีได้หรือเปล่านะแต่ว่าจะพยายามดูให้นะครับรวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะแล้วก็คู่ต่อมาครับ คู่ระหว่างจีนพบกับเบลเยียมแข่งขันกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ใครชอบจีนเบลเยียมก็ติดตามชมเชียร์กันได้นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายของวันที่สี่มิถุนายนครับเป็นคู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับญี่ปุ่นแข่งขันกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับนี่คือโปรแกรมการแข่งขันของวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่าปีสองพันยี่สิบห้าทั้งหมดสี่คู่ครับก็มาชมเชียร์กันได้ VNL สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมทีนี้ครับมาดูสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยเจอกับโปแลนด์ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆและทีมชาติไทยของเราก็มีแมตช์ที่เอาชนะโปแลนด์ได้ด้วยนะครับซึ่งแอดมินนะครับขอย้อนไปถึงที่ผ่านมาไทยกับโปแลนด์เจอกันเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลเชิงสถิติจากโลกออนไลน์ด้วยนะครับ ในช่วงของการแข่งขันนะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่วงของปี สองพันห้า ครับคุณผู้ชม ช่วงของปี สองพันห้า เนี่ยโปแลนด์เอาชนะไทยได้ครับ สามต่อศูนย์ เซต แล้วก็ช่วงของปี สองพันเจ็ด ครับโปแลนด์เอาชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซต ต่อมาปี สองพันแปด ไทยสามารถเอาชนะโปแลนด์ได้ สามต่อสอง เซต แล้วก็ช่วงของปี สองพันเก้า ครับ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ไทยสามารถเอาชนะโปแลนด์อีกครับ สามต่อสอง เซต แล้วก็ช่วงของปี สองพันเก้า วันที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะครับ โปแลนด์สามารถเอาชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซต และในช่วงของปี สองพันสิบเจ็ด โปแลนด์เอาชนะไทยได้ สามต่อหนึ่ง เซต ช่วงของปี สองพันสิบแปด โปแลนด์เอาชนะไทยได้ สามต่อสอง เซต ช่วงปี สองพันสิบเก้า โปแลนด์สามารถเอาชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซต ช่วงของปี สองพันสิบเก้า อีกแมตช์หนึ่งครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม โปแลนด์ชนะไทยไป สามต่อสอง เซต ช่วง สองพันสิบเก้า วันที่ สี่ สิงหาคม ไทยเอาชนะโปแลนด์ได้ สามต่อสอง เซต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปแลนด์เอาชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซต แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ก็น่าจะเป็น วี เอ็น แอล นะ โปแลนด์เอาชนะไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต แมตช์ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง แมตช์นี้เข้าใจว่าเป็นชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โปแลนด์สามารถเอาชนะไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต แล้วก็แมตช์ต่อมาวันที่ สอง มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม โปแลนด์ชนะไทยไป สามต่อศูนย์ เซต และแมตช์ต่อมาวันที่ ยี่สิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เป็นแมตช์คัดโอลิมปิกไทยสามารถเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อสอง เซต แล้วก็แมตช์ล่าสุดที่เจอกันวันที่ สิบห้า มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ โปแลนด์เอาชนะไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต นี่คือสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับโปแลนด์มองย้อนไป สิบหก แมตช์หลังล่าสุดนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าโปแลนด์เป็นต่อพอสมควรนะ เพราะว่าโปแลนด์สามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ถึง สิบสอง ครั้ง แล้วก็ทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ได้ สี่ ครั้งนะครับ อัตราส่วนนี้ก็ เรียกว่า หนึ่ง ต่อสาม นะฮะ เรื่องของอัตราส่วนนะ ก็ เท่าที่ดูแล้วนะครับ โปแลนด์เป็นต่อพอสมควร แล้วก็ในเรื่องของสรีระร่างกายด้วยนะครับ ความสูงด้วยนะ และในส่วนของโปแลนด์เองนะครับ ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ ถ้าเราดูจำนวนเซตที่แพ้ชนะกันเนี่ย เห็นชัดเจนว่าสาวไทยของเราสามารถเอาชนะโปแลนด์ได้ในช่วงของการแข่งขันก็คือ ต้องแข่งขันกันถึง ห้า เซต ก็ชนะกัน สาม ใน อ่า สาม ใน ห้า นะครับ สามต่อสอง เซตนะ ส่วนโปแลนด์เนี่ยมีแมตช์ที่เอาชนะทีมชาติไทย สามต่อศูนย์ เซต ก็หลายแมตช์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะล้มโปแลนด์ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็มาติดตามชมเชียร์กันว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรสำหรับ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ที่สาวไทยเราจะเจอกับโปแลนด์นั่นเองในแมตช์แรกของการแข่งขันนะครับ ทีนี้ ส่วนสูงเฉลี่ยเป็นอย่างไรบ้างแอดมินเปรียบเทียบส่วนสูงทั้งหมดทุกทีมเลยนะครับในสนามที่หนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งของสาวไทยเรานะก็ถ้าสาวไทยเรานะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยกันโดยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด เมตรหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับในขณะที่โปแลนด์เนี่ยนะครับมีอัตราเฉลี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดหก เมตร อ่ะก็ถือว่าแตกต่างกันระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงว่าแบบ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ แต่ว่าก็ถึงว่าระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ค่าเฉลี่ยความสูงเนี่ยนะครับมันก็ต้องเฉลี่ยกันบางคนอาจจะสูงแบบโดดเด่นจริงๆนะครับอย่างสตีเซียกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับมีความสูงประมาณอัตราเฉลี่ยเนี่ย หนึ่งจุดแปดสี่ เมตรเบลเยียมก็สูงพอสมควรนะครับประมาณ หนึ่งจุดแปดแปด เมตรเลยนะครับอัตราเฉลี่ยแล้วก็ตุรกีครับประมาณ หนึ่งจุดแปดหก เมตรนะโอ้โห ก็มีแต่สูงๆทั้งนั้นนะครับอัตราเฉลี่ยเนี่ยนะครับก็เอามาวัดแบบ เป็นอ่าสถิตินะครับที่เรามองในเรื่องของอัตราส่วนได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่านะครับมันก็ไม่ได้ว่าจะ เอามาวัดได้ขนาดนั้นเพราะว่า ต้องเอาไปเฉลี่ยกับลิฟต์ซึ่งลิฟต์ของฝรั่งเองนะครับต่างชาติเองเนี่ยบางบางทีมก็ถือว่าตัวค่อนข้างเตี้ยจริงๆนะแล้วก็จริงๆลิฟต์ก็ไม่ได้มีผลต่อในเรื่องของการป้องกันนะครับเกมบล็อกหรือว่าเกมโจมตีเนาะบางทีมันอาจจะเอาไปเฉลี่ยแบบนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้วัดกันขนาดนั้นแต่ว่านี่ก็คือความสูงเฉลี่ยทั้งทีมนะครับ ทีนี้ในส่วนของอายุครับคุณผู้ชมไทยเราอัตราเฉลี่ยของอายุเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า ปีนะครับโปแลนด์อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ปีฝรั่งเศสประมาณ ยี่สิบสามจุดสอง ปีเบลเยียมประมาณ ยี่สิบสองจุดสอง ปีตุรกีประมาณ ยี่สิบห้าจุดหก ปีนะครับถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยเบลเยียมกับไทยค่อนข้างมีสายเลือดใหม่มาเพิ่มเยอะนะส่วนโปแลนด์ก็ถือว่ามีบ้างนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตัวผู้เล่นเดิมอยู่นะครับอย่างตุรกีด้วยเหมือนกันนะฝรั่งเศสนี่แอดมินก็คิดว่าก็มีมาเพิ่มบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเศสแอดมินไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่เพราะฝรั่งเศสเนี่ยเพิ่งเข้า วี เอ็น แอล เพิ่งแบบเข้าชั้น วี เอ็น แอล มานะโปแลนด์มีใครที่น่ากลัวบ้างนะครับแอดมินเนี่ยขอรวมสามสาวดาวเด่นนะมาให้ดูทั้งความสูงแล้วก็ในเรื่องของความโหดนะครับในการตีบอลนะครับ อ่ะคนแรกก็คือ ลูคาซิกมาติน่านะครับอันนี้เป็นหัวเสาครับสำหรับแมตช์การแข่งขันครั้งนี้นะ ก็เธอสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรโดยประมาณครับ ก็น่าจะเล่นทั้งบีหลังแล้วก็หัวเสาด้วยนะ สำหรับแมตช์ที่จะทำการแข่งขันเนี่ยก็เป็นหัวเสานะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคอเนลุก อักเนสกานะครับ คนนี้เป็นบอลเร็วโอ้โหสูงสองร้อยเซนติเมตรหรือว่าสูงสองเมตรนั่นเอง ตบผ่านยากมากนะครับคนนี้ถ้าเกิดว่าได้จับบล็อกใครแล้วเนี่ยไม่ปล่อย แล้วเขาค่อนข้างคาดการ ผู้เล่นได้ดีมากด้วยนะคือพรสวรรค์เขาส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งคอร์เนลุกเนี่ยนะครับสำหรับปีนี้เขาได้เป็นกัปตันทีมอ่ะ ก็นำทัพมาแข่งขันกับทีมชาติไทยของเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าจะ ผ่านบล็อกคอร์เนลุกได้เนี่ยจะต้องเร็วพอสมควรนะครับแล้วก็อีกคนนึงครับเป็นใครไม่ได้ก็คือสตีเซียกนั่นเองครับคนนี้นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของการตีบอลนะครับตีแรงตีพื้นแตกเลยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เล่นเกมรุกได้ดีมากๆคนนี้เขาเป็นบีหลังนะครับสำหรับทางด้านสตีเซียกนะ ก็ส่วนสูงนี่โดดเด่นครับสองร้อยสองเซนติเมตรหรือว่า สองจุดศูนย์สอง เมตรนั่นเองโอ้โหสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็อีกคนหนึ่งที่เป็นพลังความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติโปแลนด์นั่นเอง อ่ะมาดูกันครับสามสาวนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าเกรงขามมากๆแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับอันนี้แค่เอาดาวเด่นเขามาให้ดูเฉยๆนะ สำหรับอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ครับ อิตาลีในรั้งอันดับที่หนึ่งครับ อันดับสองเป็นบราซิลอันดับที่สามสหรัฐอเมริกาอันดับที่สี่ตุรกีอันดับที่ห้าจีนหกก็คือโปแลนด์คู่แข่งของเราแมตช์แรกนั่นเองเจ็ดก็ญี่ปุ่นนะครับอันดับแปดนะแคนาดาอันดับเก้าเนเธอร์แลนด์อันดับที่สิบเซอร์เบีย อันดับที่สิบเอ็ดโดมินิกันอันดับที่สิบสองเยอรมนีอันดับที่สิบสามเป็นทีมสาวไทยของเราครับอันดับที่สิบสี่เบลเยียมอันดับที่สิบห้าเช็กสิบหกเปอร์โตริโกสิบเจ็ดอาร์เจนตินาสิบแปดยูเครนสิบเก้า ฝรั่งเศสยี่สิบบัลแกเรียอ่ะประมาณนี้นะแอดมินเอามาให้ดูนะครับ ในส่วนของอันดับโลกแน่นอนว่าการแข่งขัน วี เอ็น แอล เนี่ยถ้าแพ้ชนะมีผลต่ออันดับโลกแน่นอนอ่ะทีนี้ถ้าเราสามารถเอาชนะโปแลนด์ได้เราจะได้คะแนนสักเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เขาคำนวณมาแล้วนะ ถ้าทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะโปแลนด์ได้ถึงสามต่อศูนย์เซตเนี่ยจะบวกเพิ่มมากๆเลยนะครับถึง สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง คะแนนถ้าชนะสามต่อหนึ่งเซตจะได้ สิบสี่จุดแปดหนึ่ง คะแนนและ สามารถเอาชนะได้สามต่อสองเซตนะครับจะบวกเข้าไป สิบสองจุดสามหนึ่ง คะแนนเรียกได้ง่ายว่าจะต้องชนะเท่านั้นนะครับเพราะว่าคะแนนมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆทีนี้ถ้าสมมติว่าสาวไทยเราแพ้เนี่ยอัตราส่วนเป็นยังไงถ้าแพ้สองต่อสามเซตเราจะเสียคะแนนเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนนเท่านั้นและถ้าแพ้หนึ่งต่อสามเซตเราจะเสีย ศูนย์จุดหนึ่งเก้า คะแนน และถ้าแพ้ศูนย์ต่อสามเซตเราจะเสีย สอง จุดหกเก้า คะแนนอ่ะถ้าไม่ให้เสียเยอะควรจะแพ้ สองต่อสาม หรือ หนึ่งต่อสาม ให้ได้นะถ้าจะต้องแพ้จริงๆแต่ถ้า สาวไทยเรานะครับสามารถเอาชนะได้เนี่ยแล้วเอาชนะได้แบบ แบบขาดลอยจริงๆคือสามต่อศูนย์เซตเนี่ยโอ้โหคะแนนเพิ่มแบบเท่าตัวจริงๆนะครับก็ต้องมาดูกันมาชมเชียร์มาให้กำลังใจกันนะครับนี่คือการวิเคราะห์ในส่วนของคะแนนที่จะเพิ่มขึ้นในอันดับโลกนั่นเอง สำหรับสาวไทยเราแล้วก็โค้ชอ๊อตนะครับเฮดโค้ชของเราเนี่ย ก็อยู่ที่จีนนะครับก็มีการฝึกซ้อมแล้วก็ทำสมาธิเดินจงกรมเอาง่ายๆว่าฝึกจิตฝึกสมาธิให้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็อยู่กับระบบทีมอยู่กับการเล่นนะครับก็ถือว่าโค้ชอ๊อตเนี่ยนะครับพยายามใช้วิธีนี้เพื่อปรับในเรื่องของสมาธิแล้วก็กำลังใจให้กับสาวไทยของเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าแอดมินมองว่าสาวไทยของเราเนี่ยความเก่งแท็กติกการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห ก็ระดับหนึ่งเลยนะก็เรียกง่ายว่าอันดับต้นๆของโลกอ่ะแล้วแต่ละคนไปเล่นลีกต่างประเทศเนี่ยก็โชว์ skill ผลงานการเล่นได้ ดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินมองว่าฝีมือของแต่ละคนเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะขาดอย่างเดียวครับก็คือในเรื่องของเสถียรภาพของระบบทีมแล้วก็ในเรื่องของสมาธิถ้าเรานะครับเสียสมาธิไปเนี่ยมันวอกแวกได้แล้วก็มันทำให้ระบบรวนได้อารมณ์อะไรต่างๆมาเนี่ยมันก็ดึงศักยภาพตัวเองออกมาไม่ได้เท่าที่ควรแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีสมาธิ นะครับระบบทีมการเล่นอะไรต่างๆแล้วก็ในส่วนของศักยภาพตนเองมันดึงออกมาใช้ได้เต็มที่ไงก็เลยคิดว่าวิธีการทำให้นักกีฬามีสมาธิที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าควบคุมอารมณ์ควบคุมสมาธิตนเองได้แอดมินก็เชื่อว่าสาวไทยของเราจะผ่านสถานการณ์เลวร้ายไปได้แล้วก็เราจะสามารถสู้ได้ทุกทีมนะ ก็มาดูกันนะครับ ทีนี้ สำหรับปีนี้ สองพันยี่สิบห้า การแข่งขัน วี เอ็น แอล เนี่ยแข่งขันกันเป็นปีแรกก็คือเพิ่มมาเป็น สิบแปด ทีมนะก็ ชาติที่เราจะไม่ได้เจอปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีบราซิลนะครับมีจีนมีเนเธอร์แลนด์มีเซอร์เบียแล้วก็มีเกาหลีใต้เท่าที่แอดมินดูนะครับ เราจะเจออิตาลีตุรกีโปแลนด์สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นแคนาดาโดมินิกันเยอรมนีเบลเยียมเช็กบัลแกเรียแล้วก็ฝรั่งเศสอ่ะก็รวมทั้งหมด สิบแปด ทีมพอดีก็มาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราไปด้วยกันส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดอย่างที่แอดบอกนะครับก็ สื่อไทยดูเงียบๆอ่ะไม่มีช่องไหนเลยนะฮะที่จะรับอาสาการถ่ายทอดสดก็เกี่ยวกับราคาของลิขสิทธิ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คิดว่าสื่อไทยเนี่ยน่าจะมุ่งเน้นไปที่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมากกว่านะเพราะว่าไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ ทีนี้ ที่จะชมสดได้ก็คือ วี บี ที วี จะต้องเสียค่าสมัครค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของเว็บไซต์ของ volleyball world นั่นเองและถ้ามีช่องทางไหนที่สามารถชมการถ่ายทอดสดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าแอดมินสามารถไปดูที่ช่องหลักของเวียดนามหรืออินโดนีเซียแล้วก็สามารถแบบดูฟรีได้แล้วก็ดึงลิงก์มาได้เนี่ยแอดมินจะพยายามเอามาให้ดูนะก็มาดูกันนะครับจะพยายามหาให้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับมาติดตามชมเชียร์สาวไทยกันแน่นอนว่าแอดมินนะครับมีสรุปผลการแข่งขันให้ดูทุกวันแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ